<laughs> เพิ่งมาเห็น นี่คือป้ายแห่งการตอกย้ำความเค็ม เจ้า Huge Happy Computer นะครับ มีสูงสุดทั้งเกมนะฮะ ได้ หนึ่งล้านตัว ตอนนี้มีคนเปิดไปได้แล้ว หนึ่งแสนตัวนะครับ และแน่นอน ผมไม่ใช่หนึ่งในนั้น โอ้โห เปิดมาตั้งแต่เมื่อคืน นี่ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยนะครับ หนึ่งแสนตัวไปแล้ว ผมว่าน่าจะไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ น่าจะครบ โอ้โห เพิ่มมา <laughs> เพิ่มตรงนี้เลยให้เห็นว่ามีคนเปิดได้ คือตรงเนี้ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่เขาบอกว่าที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ทั้งหมดที่ที่ได้ คือขึ้นมาบางส่วน ผมว่าไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งน่าจะครบล้านตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็รีบเปิด ผมเลยต้องเปลี่ยนมาเป็น DogDay เผื่อจะเพิ่มดวงชะตาให้เราได้ ผมเปิดมาผมใช้น้ำยาที่มีอยู่นะฮะ ที่ไปซื้อมาที่ตลาด ไปตามหาซื้อมาแพงก็ซื้อ น้ำยาเพิ่มโชคตัวใหญ่นะครับ มีโอกาสเพิ่มโชคตัวใหญ่อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งชั่วโมงนะฮะ อันนี้ก็ใช้นะครับ อันนี้ก็ใช้นะฮะ น้ำยารวมนะฮะ อันนี้เพิ่มโชคเอกลักษณ์นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโชคอันนี้ก็ใช้เบอร์แปดนะฮะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้หมดเลยนะครับ ไม่ได้สักตัวหนึ่ง น้ำยาก็แพงแพง ตอนนี้เนี่ยมันมีเบอร์เก้านะฮะ ไปที่ตลาดก่อนดีกว่า ที่ตลาด potion มาใหม่นะครับ อันนี้ สามแสน อันนี้ สี่แสน น้ำยาเพิ่มโชคล้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือเบอร์เก้า เพิ่มโชค สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราใช้ไม่ได้นะ ข้างล่างก็เขียนว่า Mastery ต้องถึงเลเวล เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ แล้วนี่ผมใช้น้ำยามาเพิ่งจะยี่สิบสองเอง หลังๆเพิ่มยากด้วยนะฮะเลเวล เนี่ยมันต้องใช้ เอ็กซ์ พี นะฮะ เอ็กซ์ พี ก็คือใช้น้ำยาไปเรื่อยๆ กดใช้ไปกดใช้ไป อ่า ยิ่งขวดใหญ่น่าจะยิ่งเพิ่มเยอะ เอ็กซ์ พี เนี่ยไม่มาเลยนะฮะเลเวล แรกๆนี่คือมา มาเรื่อยๆ เนี่ยฮะเพิ่งมา ยี่สิบสาม นะครับ ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ เจ็ดสิบ ถึงจะใช้น้ำยาเบอร์เก้าได้นะฮะ ไททานิก ดูราคาโดยรวมนะฮะ ก็ยัง เก้าร้อย กว่า million นะครับ เก้าร้อย กว่า million ก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดี หน้าร้านก็น่าจะประมาณนี้ แปดเก้าร้อย ราคาไม่ลงแน่นอน อ่าดู happy หน่อย High Demand <laughs> จริงเหรอ คนเปิดได้เป็นแสนตัวเนี่ยนะ มีบอกด้วยฮะเป็นรูปไฟ อันไหนที่แบบคนซื้อกันเยอะ ยี่สิบ ล้าน ตัวละ ยี่สิบ ล้าน ก็โอเคนะ ถ้าเกิดใครเปิดได้ตอนนี้เนี่ย ผมว่าเอาไปขายก่อนเลยฮะ แล้วก็รอวันท้ายๆเนี่ยค่อยไปซื้อคืน คือทำกำไรได้แน่นอน ตอนนี้เนี่ยราคาน่าจะเริ่มลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ Huge Happy Computer เอาไปขายแล้วค่อยซื้อกลับตอนราคาลง น่าจะได้อยู่ น้ำยา น้ำยา อืม อยากซื้อเพิ่มเหมือนกัน อันนี้ขายเท่าตัวหนึ่งเลยนะฮะ ราคาปกติอยู่ที่ สี่แสน ร้านนี้ค่อนข้างแพงอยู่ ส่วน skill มีขายแม่นอื่น เฮ้ย อันนี้มีเหรอพายุทอร์นาโด โอ้ มีขายด้วย อันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน อันนี้คือซื้อได้นะฮะ จากร้านค้า อันนี้ไม่มีที่ร้านค้า แสดงว่า drop อยู่ไหน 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 ทำไมไม่พา warp ไป skill ทอร์นาโดนี่ไงแปดสิบสองล้าน น่าสนอยู่นะทอร์นาโด อ่ะเอาไว้ก่อน skill ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเวลาฟาร์มเนี่ยหลักๆคือสัตว์เลี้ยงนะฮะ อันนี้ผมก็ได้นะสตองเพชรตรงโซน tech เนี่ย drop ของดีอยู่ ราคาใช้ได้ แปดหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน ซื้อมาเลย อันนี้ด้วย อืม อืม สี่แสนอ่ะเอามาขวดหนึ่ง ซื้อเก็บเอาไว้ อ่ะไปเราไปเปิดกัน ลืมไปเลย daycare เราฝากสัตว์เลี้ยงเอาไว้ daycare นี่อ๋อเคลมจากตรงนี้ได้เลยฮะ ไม่ต้อง warp อือฮึได้ไหมตัวใหญ่ <laughs> ให้เหรียญมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ ให้ gem มา สองหมื่น ก็ยังดีนะ gem สองหมื่น อย่างอื่นก็ของธรรมดามากฮะ basic มากๆ ให้มาอย่างละอันเหรออันนี้ อันนี้สามอัน โอ้โห drop ของขี้เหนียวมากอ่ะ จริงๆนะ ใส่เข้าไปใน daycare หกชั่วโมงให้ของแค่เนี้ย มันไม่ต่างอะไรจากการฟาร์มปกติเลยอ่ะ มาแพ็คนี้แพ็คใหม่ เจ้าเจลลี่นะครับ มี axolotl มี monkey มีชิบะอีกแล้วเหรอ ดูไม่ออกเลยเนี่ย ชิบะ axolotl ตัวใหญ่ monkey ตัวใหญ่แล้วก็ jelly dragon นะฮะ อ่า สักสองแพ็คก่อนแล้วกัน สองแพ็คก่อน คือจะพยายามไม่เปิดแบบหนึ่งร้อยบ่อยๆแล้วนะฮะ มัน <laughs> มัน มันเปลือง มันเปลืองแล้วมันแพงมาก มันแบบนั่งน้ำตาซึมเวลาเปิดไม่ได้เนี่ย หลายรอบมากเลยเกมนี้ ครั้งที่แล้วเปิดสามบวกสาม เออ ยังมีนี้อยู่ลืมไป สี่สิบแปด ล้าน ราคาตกแฮะ แต่ก็ยังดีนะ สี่สิบแปด ล้าน Kraken Egg มันเปลี่ยนอันใหม่แล้วใช่ไหม Machine Boost Huge Potion แล้วก็ใช้น้ำยารวมนะฮะ อ่ะ สาม แล้วก็อีกสาม Egg Mastery โอ้โห เจลลี่ตัวเล็กล้วนๆ โอ้โห ล้วนๆ ตัวเล็กหมดเลย โอเคครับ ได้ rainbow มาตัวหนึ่ง DogDay ทำหน้าที่หน่อย สาม และสาม DogDay DogDay ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห เงียบเหงามาก เปลี่ยนโซนดีกว่า ไปตรงอื่นดีกว่า ฟาร์มข้าวในอวกาศ สาม และ สาม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ คนละแพ็คกัน <laughs> ประจำเลยเนี่ย โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่มา สองแพ็ค เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันขึ้นเร็ว แสดงว่าเปิด Exclusive คือได้เยอะเหรอ หกสิบแปด แล้วนะฮะ เท่าไหร่แล้วนะ เมื่อกี้ยี่สิบ สามสิบ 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 ก่อนแล้วกัน ตรงไหนดี ตรงนี้ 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 สวยดี DogDay ครับ อ่า สามธรรมดาก่อนแล้วกัน <laughs> จริงด้วย เปิดอันนี้เหมือนจะได้เร็วขึ้น โอ้โห ดวง เปิดตู้ฟรีเปิดทั้งวันก็ไม่ได้เปิดอันนี้ก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย จะเค็มไปถึงไหนเจ็ดสิบแล้วฮะจริงด้วยครับ เปิด Exclusive คือได้เลเวลเร็วมาก โอ้โห Axolotl รัวเลย เนี่ยมาทีละเลเวลเลยฮะ มาเร็วมาก โอ้ แต่เรื่องดวงไม่ต้องพูดถึง เรื่องดวงไม่ต้องพูดถึงเลย Weekly Quest เออชิบะ Object Break เจ็ดพัน Diamond อ๋อเป็น quest ที่มาประจำเป็นอาทิตย์อ่าพังกอง diamond นะฮะ เจ็ดพัน กองรับกุญแจแปดอันนะครับก็โอเคนะได้อยู่ มาเฮ้อะตัวใหญ่สักตัวหนึ่งเจลลี่ อืมทำไมมันเค็มอย่างนี้ ร้อนๆอย่างนี้นะฮะลงแช่น้ำหน่อย <laughs> ร้อนมาก ร้อนสุดๆโอ้โหเออลงน้ำอืม มาอีกแพ็คหนึ่งมาหมดแล้ว Robux เอาหลุมดำมาด้วยมาหลุมดำ พลังหลุมดำ <laughs> เผื่อจะช่วย <laughs> เปิดมาสาม อืม หลุมดำเพิ่มพลัง สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ โอ้โหจริงด้วย หลุมดำ หลุมดำ หลุมดำเพิ่มพลังสัตว์เลี้ยงพร้อมน้องหมา ไททานิก <laughs> ลิง เจ้าลิงอ๋อข้างในมีของ ข้างในเป็นอะไรนะ loot bag เป็น loot bag มีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแสดงว่าหาไม่ยากข้างในมี loot bag อยู่เจ้าลิงเจลลี่ น่ากินมากเลยเปรี้ยวๆแก้วเย็นๆนะใส่น้ำแข็งเป็นเจลลี่นะ <laughs> เจ้าลิงตัวหายาก แต่ไททานิกหายากกว่า ไททานิกยังไม่มายังไม่เคยมาในเกมนี้ไททานิกจากการเปิด เมื่อไหร่จะมา อืม แสดงว่าหลุมดำนะฮะเมื่อกี้เพิ่มพลังให้เรา อย่างมหาศาล มามามาอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่ง โอ้ สุดท้ายมาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไททานิก มันมีตั๋วกับกุญแจอ๋อกุญแจอันนี้โอ้เจ้าตัวนี้ไซเบอร์อากอนี่นะฮะตัวนี้อยู่ในตู้นี้ผมมี ไม่เยอะแต่ลองเปิดดูหน่อย อือฮึรวม เปิดมา อือฮึ ได้เป็นหนังสือ <laughs> หนังสือเบอร์สี่แค่เนี้ยเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไว้แบบมาเปิดทีเดียวนะฮะ อันนี้คือฟาร์มเองเลยนะไม่ได้ซื้อ drop มาจากการฟาร์ม ได้กุญแจเพิ่มอีกอันหนึ่ง สุดท้าย อ๋อ กุญแจเรารวมเมื่อกี้ มันขึ้นมาโถเอ้ย โอ้ หนังสือไม่ดีเลยฮะ ไม่ได้เลยเลยอะอย่างเค็ม แรงตอนนี้ถึงที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะ ผมต้องตามเก็บครับ ตอนนี้เพิ่งจะสิบเอง <laughs> แล้วมันเริ่มเก็บยากด้วยนะตอนนี้ อาใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้ว แล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงมากขึ้นอยู่ตรงไหน ตู้เปิดสัตว์เลี้ยงอันนี้ เปิดได้อีก อันเดียวเองเหรอ โอ้ ได้สามใบ โอเค แรงสิบเอ็ด มาทีละแรงอ่ะ รวมสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ฮะ ลองดูหน่อยมันอันใหม่แล้วใช่ไหม ห้าสิบแต้ม อันใหม่แล้วครับ Huge Machine Blur Dominus Egg นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด million ตอนนี้คลาเคนตกกระป๋องไปแล้ว มีอันใหม่มา โอเค การันตีตัวใหญ่แน่นอน มีตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดมา อือฮึ ตัวไหน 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 ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมา โอ้ golden เจ้าวิปส์ วิลโลวิปส์ อ๋อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าเป็น golden โอเคครับ สองตัวฮะ เรียบร้อย เจ้า DogDay ทำหน้าที่แล้ว เดี๋ยว DogDay จะไปฟาร์มต่อนะฮะ แล้วก็เปิดต่อตรงนี้ เปิดทิ้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ